สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch five วันนี้ผมก๊อฟ catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการแชร์หน้าจอสมาร์ทโฟนเข้าคอมพิวเตอร์แบบไร้สาย สอง เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเคยแนะนำวิธีการแชร์หน้าจอสมาร์ทโฟนแบบไร้สายเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเราสามารถแชร์ สอง เครื่องพร้อมกันได้นะครับ ที่สำคัญก็คือไม่จำกัดระยะเวลาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการแชร์นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทำงานตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการแชร์หน้าจอไปที่คอมพิวเตอร์แบบไร้สาย ซึ่งมากกว่า หนึ่ง เครื่องนะครับ ที่สำคัญก็คือมันไม่ได้มีจำกัดระยะเวลาด้วยนะ อันนี้พี่ก๊อฟชอบมากนะครับ เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมชื่อว่า AirDroid Cast นะครับ AirDroid Cast เนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถติดตั้งไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Windows Mac นะครับ Android และ iOS ได้เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือเวอร์ชันฟรีด้วยนะครับ เวอร์ชันฟรีเนี่ยใช้ได้เรียกว่าไม่จำกัดระยะเวลานะ อันนี้ถือว่าประโยชน์มากเลยนะครับ เอาละก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด now นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็คือให้ดาวน์โหลดและติดตั้งในคอมพิวเตอร์นะครับ และต้องบอกว่าในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนเองก็จะต้องทำการดาวน์โหลดด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Android และ iOS นะครับ ดาวน์โหลดมาติดตั้ง เพราะว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ยจะต้องใช้ผ่านโปรแกรมเขานะครับ ต้องเวอร์ชันฟรีต้องใช้ผ่านโปรแกรมเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน Pro เนี่ยเราสามารถใช้ตัว AirPlay ได้เลย Screen Mirror ได้เลย ผ่านสาย ยู เอส บี ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเวอร์ชันฟรีจะมีข้อจำกัด แต่ว่าก็ใช้งานได้มากกว่าหนึ่ง device นะหมายความว่าเวลาแชร์เนี่ยแชร์สอง device พร้อมกันก็ได้นะครับ เป็นไร้สายนะครับ แชร์ได้ง่าย สิ่งสำคัญก็คือเวลาแชร์เนี่ยคุณจะต้องแชร์ผ่าน network วงเดียวกัน อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับว่า อยู่ในบ้านนะครับหลังเดียวกันนะครับ อยู่ในออฟฟิศนะครับที่ใช้ network วงเดียวกัน ไอ พี วงเดียวกันที่เห็นกันนะครับ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราโหลดและติดตั้งกันก่อนนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่ก็ขออนุญาตปิดนะครับ ปิดไป นี่นะฮะเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็จะบอกว่าเราสามารถ Mirror Screen พี ซี for Mirror to พี ซี ได้นะครับ Mobile ได้ด้วยนะ สูงสุด Maximum เนี่ยห้า device เห็นไหม Two way ก็คือได้ทั้งภาพและเสียงด้วยนะ Audio ก็ได้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือให้เราสแกนนะครับ คิว อาร์ Code หรือนะครับ ก็คือพิมพ์รหัสตัวนี้นะครับ ก็คือเข้าไปนะครับเวอร์ชัน ฟรีเนี่ยต้องผ่านตัวแอปพลิเคชัน แต่เวอร์ชันเขาเรียกว่า Pro เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ต้องใช้เป็นพรีเมียมนะครับ AirPlay ได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คืออันเนี้ยเวอร์ชันฟรีที่เราใช้งานได้ก็คือผ่านตัวฟังก์ชันตัวแอปพลิเคชันของเขาเท่านั้นนะครับ อ่ะพี่ก็ปิดไปนะครับ คราวนี้นะครับมาดูในฝากฝั่งตัว iPhone ของพี่ก๊อฟก่อนแล้วกัน iPhone ก็คือให้พิมพ์หา AirDroid Cast นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือหน้าตาแอปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดเปิดครับ เปิดเสร็จนะครับ ก็คือของพี่ก๊อฟเคย ใช้งานแล้ว ก็คือมันจะลิงก์มาที่ ไอ พี นี้นะครับ อ่ะพี่ก๊อฟจะเปลี่ยนโดยการกดสแกนนะครับ อ่ะกดสแกน ก็คือตรงนี้นะครับ สแกนเข้าไป พอสแกนเสร็จนะครับ ตัวนี้คอมพิวเตอร์ก็ต้องกดยอมรับเห็นไหมครับ พอกดยอมรับเสร็จนะครับ เวลาใช้งานนะต้องกดคำว่าอ่า start broadcast นะครับ เพื่อกดถ่ายทอดนะครับ อันนี้ก็กดถ่ายทอดไปนะครับ นี่นะครับ ก็คือตัวแอปพลิเคชันจะมีคำว่าหยุดถ่ายทอดและถ่ายทอดนะครับ เวลาเรากดเข้ามานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า go นะครับ ตรงนี้นะฮะ มีทั้งใช้งานผ่านไมค์ได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาตัวนี้เอาสมาร์ทโฟนเป็นไมค์ได้ด้วยนะครับ ก็คือ Sound อ่าตัว Audio นะ ตอนนี้พี่ก๊อฟออกจากหน้าแอปไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับนี่ก็คือ หนึ่ง เครื่องหนึ่ง device นะ คราวนี้นะครับพี่ก๊อฟจะทำให้ดูว่ามีสอง device พร้อมกันนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือพี่ก๊อฟโดดในส่วนของ iPad มาแล้วนะครับ ในส่วน iPad เนี่ยพี่ก๊อฟติดตั้งแล้วนะครับ ก็คือให้กดเหมือนเดิมนะครับ ก็กดไปที่ตัว Android Cast นะครับ แล้วเราก็กดมาที่โปรแกรม Android Cast ครับ เพื่อที่ว่าเราจะดูหมายเลขนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ครับอ่าพี่ก๊อฟดูหมายเลขแล้วครับพี่ก๊อฟกดก็ Start Cash นะครับ อ่า อ่ามันจะขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าก็กด allow ก็คือยอมรับนะครับ จากนั้นก็คือกดเริ่มถ่ายทอดเหมือนเดิมครับ ก็คือ ให้มันใช้งานพร้อมกันนะครับ รอสักครู่ เห็นไหมครับ นี่ iPad ก็เหมือนกันเห็นไหมนะครับ เห็นไหมฮะ iPad ก็ทำได้เหมือนกันเห็นไหม ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาพร้อมกันสองสกรีนนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งสองสกรีนพร้อมกันเลยเห็นไหมนี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ก็คือต้องบอกว่าใครที่ มีความจำเป็นต้องการ present สองหน้าจอพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวแล็ปท็อปนะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กก็ได้ คอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ได้ หรือตัวสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็ได้ต้องการ present ขึ้นมาสองสกรีนพร้อมกันนะครับ ใช้ในการเรียนการสอนหรือเชิงธุรกิจนะครับในการทำงานเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้ได้นะครับ ซึ่งข้อดีคือตัวระยะเวลาเนี่ยไม่ถูกจำกัดไว้นะครับ เพียงแต่ว่าถูกจำกัดในเรื่องของตัวอ่า maximum ตัว device นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชัน อย่างเช่นตัว ใช้ AirPlay ไม่ได้นะอย่างใช้ AirPlay ไม่ได้นะอ่าอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็มีส่วนนะครับ แล้วก็ เรื่องของการใช้งานนะครับ ก็คือ มันจะมีความ delay นิดๆนะครับ จากที่พี่ก๊อฟลองแล้วอาจจะต้องบอกว่ามันมี delay นิดๆนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ตัว การใช้งานเนี่ยยังไม่ได้ smooth ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นถ้าเกิดสาย cast เกมเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดสาย present การทำงานเนี่ยพี่ก๊อฟว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ใช้ได้ทั้งตัวภาพและเสียงพร้อมกันนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคในการแชร์หน้าจอสมาร์ทโฟนเข้ามาที่คอมพิวเตอร์แบบไร้สายที่มากกว่า หนึ่ง เครื่องนะครับ ที่ต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ สะดวกด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือฟรีด้วยจากตัว AirDroid Cast นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ลองนำเทคนิคไปใช้งานดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat ไฟว์ ครับ